ดำเนินการต่อ
นะ ใครจะ
ถ้ากูได้เล่นDPSจะเล่นฮันโซไหมให้เอาให้ปวดหัวเลยสัส ปกติ
ไม่ทันแทนที
ทำไมเราต้องมาระหว่างรอ เติมยาดมเติมยาดมก่อน
We're in this together. All of us.
เกมมึงอัพบ้านถึงไหนหรือว่าอันดอน
เวล8เวล8
อัพไปปุ๊บ9เฟสวันไปแล้วใช่ปะ
ยัง
ยังไอ้สัสเข้าไปเล่นนานน่าจะทำได้หน่อย
วิ่งอัพบ้าน
เฮ้ย ยิงกูทำไม <laughs> กูแค่มาวิ่งเล่น
โดนต่อยแน่
Recalculating.
ไปก็ไม่รู้ เฮ้ยขู่ใครวะเจอใครวะ
โอ้ยกำลังจะยิงเลย
ใครวะเมื่อกี้อุตส่าห์ปล่อย skill ไปดัก
อารามแชมเบอรี่
เอ๊ะด่านนี้คุ้นๆด่านนี้คุ้นๆ
คือไม่คุ้นสักด่านนะพี่อะ พอใช้ภาษาไทยแล้วงงชื่อด่านมากเลย
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนกลับไปใช้ภาษาอังกฤษ
<laughs>
Amid discord, we will find tranquility. All right, then. Test me.
มันมีทางกระโดดขึ้นกันแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย
Our mission awaits us.
ว้าไป teleport นี่แน่ไวกว่าเว้ย
Now to strike.
Every battle makes me stronger.
5, 4, 3,
วิ่งเล่นก็ยังงงงถนนอยู่เลย
1.
Hit 'em hard.
กู
ไอ้กล่องกูก็จะไปคนแรกเลย
อ้าวดูฟีตายอ้าว ไม่ใช่ดูฟีตายลามาตาตาย เฮ็ดชื่อผิดถูกไปหมดแล้วกูอ่ะอ้าวดูเฟส
ไอ้
จังแลนนะ
ครับ
ที่แปะมันไว้นะ
แปลอยู่
โล่พอดี3 เม็ดเอง ถอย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 
ไอ้ท้า
ตายแล้ว
I've got meds. Who needs them?
มามันยิงกู
พี่ถอยมาหน่อยพี่อยู่สูงมาแล้วนั่นไง
ไอ้มีทุกด้วยไง
จิตใจห้าวหาญ
ไอ้เพื่อนวิ่ง
เกาะกูเกาะกูบูทกู
เกาะอยู่
It takes 100 times to learn. 1,000 times to understand.
Heroes never die.
แล้วต้องมาโดดขึ้นกันตรงนี้ด้วยนะ
กูบูทกู
หิวให้อยู่หิวให้อยู่
มันชาร์จได้ครับรู้ครับแต่ไม่ชาร์จ <laughs> เสียเวลา มันรู้สึกว่าชาร์จไปก็ยิงไม่โดนก็เลยไม่ชาร์จดีกว่า
I've got you in my sights.
กูขอโทษ
ไก่ปู
กูหลงทางทุกคน
กูบูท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 
กูไม่โกหกกูหลงทาง
บูทกูเดี๋ยวกูแบกเองไงสัส
ไอ้
โอ้ยวีโดหัวแตก
แต่ทำไม กูอีกแล้วเหรอ
ใจลิมตายอีกแล้ว
วิ่งไงสัสวิ่ง
ได้กูกดอันตีให้มึงอันตีมากูอันตีกลับไม่โกง
สวยสวยสวยพี่สวย
เอ๊ะปฏิเสธไปปฏิเสธปฏิเสธการโดน
ปืนพอดีเลย
แล้วแทงเราไปอยู่นู่น
แท็กไปไหนแล้วว่ากูแปะไม่ได้
ตอนนี้ไอเกมไปแทงอยู่ตอนนี้เกมไปแทงอยู่ สองคิวอยู่กับมึง
โอเค ตายแล้ว
สวยฉีชุบดิ
4 วิ 4 วิ 4 วิ 3 วิ 2 1กลับมา
แม่งเลือดกูลดอย่างไวเลยออกไปเมื่อกี้นะ
ไม่ได้ฮิวอะเมื่อกี้ ไวจัง
เอาไอ้เหี้ยเข้าหัววิดีโอเฉยเลย
วิดีโอมันใกล้มิบแล้วโดน ยิงไป
ถอยถอยถอย
ไป เจนต้ายิง
มันล่าจะตาย
ตาย
A new pattern emerges.
เออ ใกล้ๆกูมีคนวะริปเปอร์ริปเปอร์
อยู่กูอยู่กูอยู่
ฟังกู7.1นะเว้ย
เฮ้ย
ได้ยิน กูได้ยินทุกโค้งอ่ะเดินมาดิ
องศา
ลิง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 
อะ
ลิงจะตาย
เสียดายมันบูท ไอ้นี่สอด
เฮ้ยโอ้โหวิดีโอหัวแตกเลย ไอ้ริปเปอร์ข้างหลังนะ
ตายแต่กูชุบมึงขึ้นมาได้ โดนหมอยล่าฆ่าเลย
ดีแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูยื้อให้
แต่ประเด็นคือกว่ากูจะไปถึง
ฐาน ไม่มีใครตายกูมีอันติ
อันติบินไปแม่งเลยดีไหม คิดว่า
อีกแล้ว
ไม่มีฮิวไม่มีฮิว
Barrier is splintering! My barrier is gone!
ฮิวมาแล้วฮิวมาแล้ว
Who fears loss has already lost. I'm on fire.
Heroes never die.
กดอันติฮิวไปเลยแล้วกัน
ขอเวลา5 นาทีเพราะกูหลง 100%
Keep your heads down. We've almost got this.
Come on, get up.
Reaper Reaper ไปรอเพื่อนกูแล้วแล้วกูขึ้นไปไม่ได้
แม่งแค้นกูไป
ขึ้นไปเลย
ยิงอัดหัวมาหลายรอบแต่แค้นกูจัด
Reaper Reaper เลิกตีกูได้แล้ว นี่เลยไอ้สัตว์ตายซะมึงตายซะตายซะตายซะ
เว้ย
กูไม่ให้มึงเข้า โอ้ยกูปวดเยี่ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อน
พี่ assist ไป20ไอ้สัส อ้าว อ้าว
โอ้
กูหิวแทบตายกูไม่ได้เลยเนี่ย
ยิงตายยังบ่อย ร้านกูยังบ่อย
ไอ้กูแอบ
แม่ง
ดูเดี๋ยวยิงมั่วตายหลายตัวเลยนะ เมอร์ซี่มันจะได้เพจว่าเกมได้อย่างไงวะยุคนี้
ฮิวใน กด ulti แล้วแบบ มันชิงมะล่ะมัน chain บุบีมอ่ะมันกด boost damage แม่งไปเลย
ยากจัด โคตรยาก
ก็ มีจังหวะชุบอะมันต้องทำอะไรหลายอย่างไว้เมอร์ซี่อ่ะ assist ด้วยชุบด้วย แบบทำแบบพร้อมกันในช็อตเดียวอะ
แม่งไม่เหมือนแต่ก่อนไอ้เหี้ยบินมากด Q ทีเดียวโอเคได้แหละ
มันโกงเกินอะดิอย่างนั้น
ง่ายเกินไปเลย
มันเป็น ulti ที่โกงมากเลยอะ
โกงไปยิ่งเป็นในยุคนี้ด้วย กินแม่มก ซิทรุน
เออ เอ๊ะเมื่อกี้กูได้ MVP เหรอ
ใช่
ได้
จริงอ่ะกูได้ MVP เหรอ
ไปตรงไกลแล้วถ้ากูเล่นเซนจัตต้าแล้วก็
เอาเล่นเป็น
ไปพี่ไปเล่นดีพีเอสนู่นไปเออ
มึงย้ายมากูมาเล่น DPS ทำไมเนี่ย
เออเดี๋ยวผมไปเล่น support แล้ว
มึงไม่เห็นเหรอที่กูเล่นเมื่อกี้
ผมจะ
เอาเลย
เก็บเหรียญ
กูหาประโยชน์จากตัวกูไม่เจอเลยอะแต่
เออ จะเก็บ win กันนี่หว่า
ต้อง
จะเก็บกันไหมล่ะ
เฉยๆได้กันเลย
อันนี้คืออะไรอะเดดแมทไม่กูไม่ได้รีบขนาดนั้นกูแค่แบบไอ้นี่เฉย
ยิงกันฆ่าเวลาเฉยๆเนี่ย
ใช่
ไอ้สลิมยังไงยังไงยิงให้โดนดิยิง ให้โดน
กูไม่พยายามเลยกูบอกแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เออกูแต่เป็นคนไม่พยายามแล้ว
นี่ไงเรา
ไอ้เหี้ย
เอาด้าม
ก็จะโดนได้สักดอกหนึ่ง
เออ
โกะแม่งหน่วงการโจมตี
โอ้ยเหี้ยไฟไหม้ตัวเองเหรอวะระเบิด
เดินช่องเหรอ
โอ้ยโอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม โอ้ มันหลายทิศหลายทางแล้ววะ
โอ้ยเหี้ยมันเกิดเข้าเกมก่อน
กูเพิ่งเห็นว่า หน้าร้านค้ามัน skin ฮันโซนี่หว่า
ใช่
ทำเอาใจเด็กๆไง
มังกรยังกากเลยเนี่ย skin อโลก็โคตรกากเลย
ทำลายสมองเด็กๆนี่
ตีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
Plenty of bombs to go round. My heart is strong, and my javelin is sharp. The pleasure is mine.
They have this coming, so let's give it to them.
อะไรไปยิงใต้ฝั่ง ยิงไปได้ยังไง
เฮ้ยแถบจังแล้ว หาที่วางเสาฮิวแบบ
<laughs>
จังแรดอีกแล้ว
เออ
ถอยหน่อยพี่ ตาเลียถอยกูให้ถอยไม่ให้ดัน
มันจะตายอ่ะหิวอ่ะ กูจับ
เลือดกูเกือบ
กูแทงไอ้สัตว์ เดียวแทง เมื่อกี้แทงเลยนะ ตีนตะขาบด้วย แล้วทำไมโปรไฟล์เป็นรูปเทเซอร์
เออ เออ กูเข้าใจอารมณ์คนเล่นดังแลนไรสัตว์
แต่ว่าขีดไม่ขึ้นบ่อยใช่ไหมล่ะ
เออเรากูก็ยิงไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่แล้วถ้า <coughs> หาจังหวะดีๆมันก็โอเคไง
เออ
ไงเย็ด
เห็นบ๊อบป่ะเพื่อนเห็น
แม่เย็นบ๊อบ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 
เพื่อน
ผมจะโอ้โหแม่งกลางโลกให้บ๊อบ
บ๊อบบ๊อบ
เฮ้ยเชฟกูฮิวไม่ได้ตรงนั้นเพื่อน เรียบร้อย
ตายหมด ตายหมดละ
น่าจะหมด
อืมมันบ๊อบดูซัมติง
ดูจริงๆเลยฮะ
ดูเฮ้ย ไอ้เชี่ยวาร์ปไม่ได้วาร์ปชุ สัตว์เลย
อ่ะ
วาร์ปมันระเบิดต่อหน้าเลยเฮีย เอ้า โอ้ยสัตว์โดนแอดข้างหลังยิงไอ้เฮีย
พี่ขึ้นมาค่าแอร์ให้หน่อย
แอดลงไปแล้ว
เหี้ย
โอ้กูโดนละ <laughs> ไล่ลงไปให้นะ
ชอบเมลีตัวไอ้เกมจริง
โหมึงโดนม่วง
แม่งเปลี่ยนปืนไปนะ
หรือต่อให้มึงไม่โดนกูก็ไม่น่าจะฮิวทันอยู่ดีไอ้สัตว์แรงเหลือเกินเมื่อกี้
เยอะเมื่อกี้เยอะกู กระโดดโหม่งแม่ง แบชชั่นแม่งไม่ยอมลงมาไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ยมีล้อด้วยเหรอ
<laughs> ไอสัตว์ไอ้กูอยู่คนเดียวไปแล้ว
เอาแบบ
ไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
นี่ไงมันบักเสียงมันยังมีอยู่
ไม่ใช่บั๊กแล้วไอ้เหี้ย ฟีเจอร์แล้วไอ้สัส ไม่เคยได้ยินเสียงเลยนะปล่อยด้วย ปล่อยปล่อย
เชี่ยแอนมึงแม่นจัดไอ้แม่เย็ด
Every soldier needs a cause.
เชี่ยทำไมเอาขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
เขาไปอยู่นั้นนู่นบ๊อบไปอยู่คนเดียวนู่น
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เหมือนเดิมหลง
กูพยายามแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ๊อบมันแม่งบูทบ๊อบไอ้เหี้ย
บ๊อบไปเด็กเหี้ยเข็นเขาไปเก็บในโรงรถก็แล้ว
<laughs> โหยสัตว์ <laughs> 76ตายแต่แล้วต่อตากูเลย แม่นเกินแม่
กูหลงทางก่อน
ตัวอะไรเลยปะ
เอ๊ะเอ๊ะ
กูยิง คิริโกะเลือดเหลือหนึ่ง แล้วคิริโกะก็โดดมาหาซิกมาที่อยู่กลางดง
<laughs> มันอาจจะโดนไล่ไปทางหลังหรือเปล่า
มันแค่ต้องการจะหนีออกจากตรงนี้น่ะ
กูนี่กูก็พยายามไปให้ไกลที่สุดแล้ว ไอ้เหี้ยมึง one way smoke ปะเนี่ยแม่งกูเห็นขา
ฮะมันทำอะไร ฮะ
มันอันติ ใส่กู
คนเดียวเลยเฮีย <laughs> มอบมันตีให้กับแทงไอ้สัตว์มันจะไปตายยังไงวะ
ไม่แบ่ง มันมีอันนาฮิวอยู่ข้างหลัง
ไอ้เฮียมึงม่วง มึงหยุดม่วงเดี๋ยวนี้
โอ้ เฮ้ยบ๊อบบ๊อบ
บ๊อบไม่มาเลยว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยหัวก็แตก
เออไอ
เอา
พี่บัว
ทำไมเขาทำอย่างนั้นนะ
พี่บัวดึงบ๊อบได้นะเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเด็กเขาไปอยู่ที่สูงอะ
เคยดึงอยู่ เคยดึงบ๊อบอยู่บ๊อบแม่งแบบไปอยู่ในห้องกูดึงบ๊อบออกมายิง แม่งเอาสไนมายิงกูก็หมดเลย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เราลำมันตามมาแล้ว
ไอ้เฮีย
อะไรวะกูอีก
76 ตายต่อหน้าต่อตากูเลย
หลายทีแล้วนะ กูล้มอีกแล้ว
ที่มันแบบมันไม่สามารถฮิวได้เลยอะแบบจังหวะนั้นอะ แรงเกิน
กุหลาบโดนมุ่งเออบ๊อบบูทบ๊อบอีกแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเหรอ
เออบ๊อบลงหัวกูเลย
แอนดาแอนดา
เด็กชั่ว มันบูทบ๊อบไอ้สัส
มันซิมมา
อืม กูมีอันตินะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เหมือนเฮ้ยมีคนแตะรถ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย30 วิ
มีคนแตะรถ มีคนจะมาเอากู
มีคนวาร์ปมีคนตั้งวาร์ปเขาเห็นวาร์ป
มีคนมาแต่เลยล่ะ
รถอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่
อ้าวแอนนาหลุดเข้ามาคนเดียว
มันหนีผมพี่ผมวิ่งไล่มันอยู่
เออเออ
เออโดนสามอันติไปสัตว์ จะเข้ามายังไง
เออ กูไม่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> จบแล้วเหรอ
กูไม่ไปไหนแล้ว
อ่ะอยู่บ้าน บ๊อบแม่งแย่งซีนไว้สัตว์
เออ
อยู่กลางเลยนะไอ้เหี้ย
วีเบก บูเบกซิก
เฮ้ย เขาเติมเมทัลพาร์ทว่ะไอเด็กคนนั้น
ไหนดู
เออ
แต่เขาเดินไปโดนยิงหัวแตก
บ๊อบไปไหน
เนี่ย
เออไอจังหวะตรงเนี้ยแหละหลังจากเนี้ย
บอกเออเนี่ย อะไรอะ
หลังจากนี้เขาเดินลุยเดี่ยวเลยนะ
เออ บอก
เดินไปแล้วก็ไปตาย
เม็ดเดียวอ่ะ
<laughs> ทั่ว
เน้นๆเน้นๆเลยปุ้ง